แบรดลีย์นะครับยังไม่ฟิต 100% จึงจำเป็นต้องส่งเคอร์ติสโจนเล่นแบ็คขวาไปก่อน แต่นั่นคือผิดนะเคอร์ติสโจนเหมาะกับบทบาทการคุมเกมในแดนกลางและเติมเกมรุกมากกว่า ที่สำคัญเนี่ยจุดอ่อนลิเวอร์พูลมีจุดอ่อนไปที่ล็อบโบและซิมิกัสคือลิเวอร์พูลก็ต้องเซ็นสัญญากับแบ็กซ้ายและเติมเต็มแบ็กขวา ก็เป็นที่มาของซินลินเดียนะครับซึ่งเป็นข่าวที่2อ่ะวันนี้ นั่นก็หมายความว่านะครับคอนเนอร์แบรดลีย์จะกลายเป็นตัวจริงในฤดูกาลหน้าและที่แน่ๆนะครับอันนี้สล็อตค่อนข้างไว้ใจคอนเนอร์แบรดลีย์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับเวอร์จิล ฟานไดค์นะครับเป็นนักเตะที่ไม่ได้หมุนเวียนผู้เล่นเลยเหมือนกับโมนั่นก็หมายความว่า ทั้งสองคนคือผู้เล่นสำคัญคอนเนอร์แบรดลีย์จะถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ 100% สำหรับฤดูกาลหน้านะครับแล้วก็มีรายงานอีกนะครับว่าลิเวอร์พูลทำไมถึงเปลี่ยนตัวโซบอสไลเนี่ยมีในข่าวแบรดลีย์อ่ะเขาบอกว่าโซบอสไลจำเป็นที่จะต้องพักมากกว่านี้เพราะว่าเขาดูเหมือนหมดแรงในเกม